แย่ เอ้า เกมหนูหายไปไหน
จะรู้เหรอ
หายไปไหนปาลบไปใช่ไหมเนี่ยลบทำไมล่ะ
ว้าจะไปลบเรื่องอะไรแล้ว สวัสดีครับ GG Enjoy ครับ
Check this out.
วันนี้นะครับจะเอาคืนน้องแก๊ปครั้งที่แล้วแกล้งผมไว้ไงครั้งเนี้ยโดนแน่โดนแน่ และจะเป็นการแกล้งที่แสบที่สุดเลยนะผมบอกเลย ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลบ ID เกมทั้งหมดของแก๊ปทิ้งไปเลย โดนจะลบทิ้งเลยเนี่ยผมว่าหัวร้อนอ่ะมีหัวร้อนอ่ะ ก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยเราจะเปิดกล้องนี้ไม่ได้เพราะว่าแก๊ปเข้ามาแล้วก็จะเห็นนะเดี๋ยวผมจะแอบตั้งกล้องเอาไว้นะก็คือ รอดูจังหวะว่าจะแก๊ปจะอาบน้ำหรืออะไรก็ตามอ่ะเดี๋ยวจะแกล้งว่าให้เอาน้องแก๊ปมาชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ โดนแน่โดนแน่โดนแน่แน่ดูไปดูกัน ก่อนไปรับชมนะครับนิดนึงผมมีอะไรแนะนำดีๆมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับโหจะบอกว่าณปัจจุบันนี้สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญสุดๆเลยนะครับและวันนี้นะครับผมมีช่องช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับซึ่งเขาบอกรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับชื่อช่องนั้นก็คือช่อง Crypto Trading with Tan นั่นเองนะครับผมและช่องนี้นะครับจะบอกว่าเป็นช่องที่ดีมากๆเลยนะครับมีวิดีโอที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับผู้คนที่สนใจหารายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิตอลนะครับคุณสามารถเรียนรู้และสร้างรายได้ที่ช่องพี่แทนได้เลยเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับผมมีวิดีโอหลากหลายที่คุณสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีและตอนนี้นะครับพี่แทนนะครับใจดีมากๆเลยจัดกิจกรรมรางวัลพิเศษนะครับผมโดยมี1 Ethereum นะครับผมเป็นรางวัลสำหรับคนที่กดติดตามช่องพี่แทนนะครับหลังจากที่คนกดติดตามนะครับก็ไปแสดงความคิดเห็นนะครับที่วิดีโอ Ethereum นะครับเพื่อลุ้นรางวัลเป็นผู้โชคดี3คนนะได้รับส่วนแบ่งจาก1 Ethereum ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับนั่นแหละครับผมบอกเลยว่าโอ้โหช่องนี้นะ Crypto Trading with Tan นะคุณจะได้ความรู้ดีๆใหม่ๆอีกเพียบเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมใครจะไปรู้ว่าคุณอาจจะเป็นแบบว่าเสี่ยดิจิตอลก็ได้นะ ไปลองดูเทคนิคดีๆได้เลยนะครับผม ตอนนี้ไปดูแกล้งน้องแก๊ปกันดีกว่า
ทำไรจ๊ะ
นั่งทำงาน
เดี๋ยวจะไปตลาดกับแม่นะ ไปตลาดกับแม่ไปซื้ออะไรกิน
ไปไหน
ตลาด กับแม่
ตลาด โอเค ดูอะไรมาให้ป้ากินด้วย
โอเคเจ็ดจัด
โทรศัพท์แบตจะหมดหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เอามาชาร์จก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่ต้องเอาไป
ไปแล้ว
ไปดูอะไรมาให้ป้ากินด้วย
ฮะ
ดูอะไรมาให้กินด้วย
ยู
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ชาร์จด้วยนะ
โอเคครับผมตอนนี้ได้มาแล้วโทรศัพท์นี่นะบอกเลยไปตลาดไปนานโอ้โหนานเลยเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรบ้าง จริงๆอยากอัดหน้าจอให้ดูนะแต่ว่าอัดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแก๊ปจะรู้ตัวนะโอ้เกมมีไม่เยอะมี ROV มี Freefire แล้วก็ Speed Drift นี่ ดู นี่ มีแค่3เกมเอง ลบเฮ้ยเข้าไปดูก่อนดีกว่าคือ ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ Freefire เดี๋ยวเข้าไปดู Freefire ดิ ว่ามันเป็นยังไงวะผมว่านี่นะคือแก๊ปไปนานเดี๋ยวอัดหน้าจอให้ดูอัดหน้าจอให้ดูแป๊บนึงมาเข้ามาดูดีเดี๋ยวอัดหน้าจอให้ดูนะคือตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรตัว ละคร
Agora o bicho vai pegar.
อู้อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เยอะมากเลย มันคืออะไรเนี่ย โอ้ยหุ้ยตัวเอ้ยอ้าวทำไมไม่เห็นเป็นหน้าลิงเหมือนในรูปเลยแต่มันเท่ดีว่ะ โอ้ไอที่เติมไปเยอะๆนี่คือไอตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย ชัวร์เลยชัวร์เลย กลับไปก่อนคือมีอะไรอีกอะ แต่งตัว โอ้อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรไม่รู้อ๋อนี่ไงที่เป็นวันพันแมนที่บอกวันนั้นอ๋อที่เป็น ผมใส่อย่างนี้เอ้ยเท่ว่ะเป็นโงกุลเลย เอ้ย โอเค Freefire จบไปไปดู ROV มั่งดีกว่าดู ROV เพิ่งจะเล่นกันนะแล้วช่วงนี้แก๊ปซ้อมหนักเลยนะคือแบบอยากเจอ1-1กับผมไง ก็แบบ น่ากลัวน่ากลัว เข้าไปดูดิแต่ ROV แก๊ปไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าเติมเยอะไหมก็เยอะอะแต่ว่า อันนี้ก็พอจะกดเล่นเป็นเหมือนกัน ไปดูดิ ฮีโร่ ก็มีเยอะนะเราจำจริงๆอ่ะมีเยอะนะ อู้ อ๋อตอนนี้มันฟรีให้เล่นทุกตัวนี่หว่าเราก็ดูไม่รู้เนาะ อ๋อ ROV ก็โดนแน่ ไปดูเกมดีกว่าอะไรวะ Speed Drift เหรอไหนเข้าไปดูดิโอ้ของ Garena หมดเลยนะโอ้ Garena ถ้าดูอยู่ใจดีนะสปอนเซอร์เราได้นะครับผม <laughs> โอ้ดูการินนะนี่คืออะไรโอ้ยอุลตร้าแมนด้วยว่ะอุลตร้าแมนมาไงวะเนี่ย อุลตร้าแมนมาไงวะ Speed Drift เหรอทุกวันนี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหม Speed Drift ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้นี่รถโอ้รถเท่ว่ะนี่อย่างกับ Cyber Formula เลยนะรุ่นผมมันต้อง Cyber Formula ไง อันนี้ก็ดูไม่เป็นเหมือนกันว่าลงรถดูลงรถเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลย รถโคตรเท่เลยอ่ะ จริงๆรถเท่มาก อู้เดี๋ยวนี้รถเท่ๆเยอะมากเลยนะโอ๊ย เสียเวลา มาได้เวลาลบเกมแล้วกดปื๊ดปื๊ดปื๊ด เรียบร้อยเอาออก เชื่อเลยกลับมากรีดแตกแน่นอนบอกเลยกรีดแตกมีกรีดแตกแน่นอนนะครับผม รอดูเดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องแอบไว้นะว่าน้องแก๊ปจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม
กับข้าวอยู่ในตู้นะ
โอเคซื้ออะไรมา
ซื้อ คอหมูย่างมาให้
โอ้ยากเฉียบ
แล้วถามว่า
นั่นไงชาร์จแบต
ตาจริงปั๊บเอว
จริง
ไม่กินเลยเหรอ เห็นปะ
ไม่ป้าทำงาน
ฮะ เกมหนูหายไปไหน
จะรู้เหรอ จะไปรู้ได้ไง ป้าไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
เกมหนูหายไปไหน หายไป 3 เกมแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ป้าไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรใช่เปล่า แล้วหนูให้ปลาชาร์จแบต
ไม่รู้
แล้วเกมหนูหายไปไหน
ไม่รู้ได้ไง
เนี่ย ROV Freefire หายไป
ไม่รู้
ด้วย
ไม่รู้
หายไปไหนปลาลบไปใช่ไหมเนี่ย
ว่าจะไปลบเรื่องอะไรแล้ว
อะไรล่ะ ก็หนูให้ป๊าป๊าใช้แบตแล้วป๊าป๊าลบไง
ป้าจะไปลบเรื่องอะไรล่ะ
ดูใน Play Store ด้วย App Store ด้วย เนี่ยมันขึ้นต้องดาวน์โหลดเนี่ยมันต้องมีคนลบไป ถ้ามันโหลดมาแล้วมันต้องเข้าเปิด
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ไงไม่รู้เรื่องอะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
ก็เนี่ยมันขึ้นว่าให้ดาวน์โหลดเนี่ยป๊าลบไปทำไมเรา ฮะลบไปทำไมลบทำไม
ไม่ได้ลบ
ลบทำไม ปาลบไม่ลบแล้วมันจะหายได้ไงล่ะครับพี่
ไม่ได้ลบ
ไม่รู้ได้โลนหัวโลนแล้วนะ
อยากรู้ความจริงปะล่ะ
อยากรู้ปาลบไง
นี่ไง
แย่อีกแล้ว
โหลดเป็นชั่วโมงแน่เว้
โหโหลดอย่างนานน่ะ
ยเกลี้ยง เกลี้ยงเกลี้ยงบอกเลยลิอาจจะมาแกล้งป้าไอ้
แกล้งคืนเหรอ
เม งไอ้เมงโด
แกล้งคืนเหรอ
นไปดิโดนไปดิ
โอ้ยอย่าโต
บอกเลย
แกล้งทำไม โหลดไม่รู้ไหมว่าโหลดนานแค่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่นะกล้องนี้อย่างเดียวนะนู่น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 
โอ้โห แอบถ่ายด้วยเหรอ แอบถ่ายด้วย
โอเคแล้วครับผมสำหรับการแกล้งวันนี้สำเร็จเรียบร้อยโดน
เจอแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวอะไรกับไอ้เหม่งนี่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 
อย่าโต
บ๊ายบาย